สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับช่อง Nana Crochet กันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการอ่านแพทเทิร์นโครเชต์ในแบบต่างๆนะคะ มีเพื่อนๆหลายคนนะคะที่สอบถามกันเข้ามาว่าเราไปค้นหาแพทเทิร์นโครเชต์ในอินเทอร์เน็ตแล้วเราจะถักตามได้ยังไงนะคะ วันนี้เรามาลองทำกันดูค่ะ เรามาเริ่มต้นแถวแรกกันเลยนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตว่าแพทเทิร์นที่นำมาเป็นตัวอย่างในวันนี้จะเป็นแพทเทิร์นของญี่ปุ่นนะคะ จะสังเกตว่าเขาจะขึ้นต้นด้วย Magic Ring ถัก หก เอ็กซ์ เป็นแถวแรกนะคะ การถัก หก เอ็กซ์ ในแถวแรกก็คือการถักตัว X หก ตัวลงในห่วงแบบนี้นะคะ เพื่อนๆลองทำตามได้เลยนะคะ เราได้ สาม เอ็กซ์ แล้วนะคะ ต่อไปเป็น สี่ เอ็กซ์ ค่ะ ห้า เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ นะคะ หลังจากครบ หก เอ็กซ์ แล้วเราก็จะดึงปลายไหมเพื่อให้ห่วงชิดกันแบบนี้นะคะ พอแถวหนึ่งครบแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆมาดูแพทเทิร์นแถวที่สองนะคะ โดยที่เขาเขียนว่าแถวที่สองอ่ะให้ถัก หก วี นะคะ ซึ่งก็จะเป็นการถักตัว V หก ตัวนั่นเองนะคะ เริ่มจากการถักตัว V ลงในหลักแรกนะคะ ก็จะได้ หนึ่ง V แบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆอย่าลืมใช้ที่ขั้นขั้นไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราถักครบรอบแล้วเนี่ย เราจะได้รู้ว่าเราถักครบไหมนะคะ ต่อไปถักตัว V ตัวที่สองค่ะ ก็จะได้ สอง V นะคะ ต่อไปตัว V ตัวที่สามค่ะ V ตัวที่สี่นะคะ หรือเราเรียกว่า สี่ วี นะคะ จากนั้นก็ ห้า วี ค่ะ ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ตัว V ตัวที่หกของแถวที่สองค่ะ หก V ครบแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตว่ามันจะวนมาชนครบรอบที่เราทำตัวขั้นไว้พอดีเลยนะคะ ถ้าเราถักถูกค่ะ ต่อไปจะเป็นการถักแถวที่สามนะคะ ตามแพทเทิร์นเขาจะเขียนไว้ว่า หก วงเล็บ x จุด v นะคะ นั่นก็หมายความว่าเราต้องถักตัว x และตัว v นับเป็นหนึ่งชุด ทั้งหมดหกชุดนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเริ่มจากการถักตัว x ขึ้นมาหนึ่งหลักก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ใช้เครื่องหมายขั้นไว้นะคะ ตัวที่สองก็จะเป็นการถักตัว v นะคะ x v แบบนี้นับเป็นหนึ่งชุดนะคะ จากนั้นก็จะถักตัว x ลงบนหลักถัดไปนะคะ แล้วก็ถักตัว v สลับกันไปแบบนี้นะคะ เพื่อให้ได้ทั้งหมดหกชุดนะคะ จากนั้นก็จะเป็นการถักแถวที่สี่นะคะ ตามแพทเทิร์นแล้วแถวที่สี่เขาจะเขียนว่า หก วงเล็บ x จุด v จุด x ทั้งหมดวงเล็บนะคะ นั่นก็หมายความว่าเราต้องถัก x v x ทั้งหมดหกชุดนั่นเองนะคะ เริ่มจากการถัก x ลงในหลักแรกนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้ที่ขั้นขั้นไว้นะคะ กันลืมค่ะ หลักที่สองถักตัว V นะคะ หลักที่สามถัก x ค่ะ ได้แบบนี้เรียกว่าเป็นหนึ่งชุดนะคะ ต่อไปก็ x ค่ะ V x ค่ะ ถักไปเรื่อยๆให้ครบทั้งหมดหกชุดนะคะ ต่อไปเรามาดูแถวที่ห้านะคะ ในแพทเทิร์นเขาจะเขียนไว้ว่า หก วงเล็บ สาม เอ็กซ์ จุด V นะคะ นั่นก็หมายความว่าเราจะต้องถัก สาม เอ็กซ์ หนึ่ง วี ทั้งหมด หก ชุดนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ขึ้นต้นหลักแรกด้วยตัว x ก่อนนะคะ พอเราถักตัว x แรกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ขั้นไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะถัก x ไปอีกสองหลักนะคะ สอง สาม เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็หลักที่สี่เราก็จะถัก หนึ่ง วี แบบนี้เรียกเป็นหนึ่งชุดนะคะ เราจะถักทั้งหมดหกชุดด้วยกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการถักแถวที่หกนะคะ ในแพทเทิร์นเขาจะเขียนไว้ว่า หก วงเล็บ สอง เอ็กซ์ จุด วี จุด สอง เอ็กซ์ นั่นก็คือเราก็จะต้องถัก สอง เอ็กซ์ หนึ่ง วี แล้วก็ สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดจำนวนหกชุดนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เริ่มจากถัก x ลงในหลักแรก แล้วก็ขั้นไหมไว้นะคะ x ตัวที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเป็น x ตัวที่สองค่ะ ตัวหลักที่สามเราจะถัก v นะคะ หลักที่สี่ก็จะถักอีก หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ หลักที่สี่กับหลักที่ห้าเราก็จะถักเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ ก็จะได้ สอง เอ็กซ์ แบบนี้นะคะ ทำทั้งหมดเหมือนเดิมค่ะ หกชุดค่ะ หลังจากที่เราถักแถวที่หกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเก็บปลายไหมซ่อนด้านหลังกันนะคะ ก็จะแทงเข็มลงบนด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นว่าด้านหน้าก็จะเรียบแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปล่อยปลายไหมทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตัดทิ้งนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการถักแถวที่เจ็ดนะคะ ในแพทเทิร์นเขาจะเขียนว่า หก วงเล็บ ห้า เอ็กซ์ จุด V ทั้งหมดวงเล็บนะคะ นั่นก็หมายความว่าเราต้องถักตัว X ห้า ครั้ง และก็ตัว V หนึ่ง ครั้ง นับเป็นหนึ่งชุด ทั้งหมดจำนวนหกชุดนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เริ่มจากการถักตัว X ลงบนหลักแรกนะคะ จากนั้นก็ใช้ตัวขั้นไว้นะคะ สอง เอ็กซ์ ค่ะ สาม เอ็กซ์ ค่ะ สี่ เอ็กซ์ ค่ะ X ตัวที่ห้านะคะ หลักสุดท้ายเราจะถักเป็น V นะคะ แบบนี้นับเป็นหนึ่งชุดนะคะ ต่อไปเรามาดูแถวที่แปดถึงแถวที่สิบสี่กันนะคะ ตามแพทเทิร์นเขาจะเขียนว่า อาร์ แปด ถึง อาร์ สิบสี่ เท่ากับ สี่สิบสอง เอ็กซ์ นะคะ นั่นก็หมายความว่าแถวที่แปด เราจะต้องถักตัว X ทั้งหมด สี่สิบสอง ตัวนะคะ แถวที่เก้า ก็จะถักตัว X สี่สิบสอง ตัวเหมือนกันนะคะ แถวที่สิบ แถวที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม และก็สิบสี่ ก็เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งเราจะต้องถักทั้งหมดอยู่เจ็ดแถวนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆถักเสร็จแล้วนะคะ ให้มาเช็คอีกทีนะคะว่าเราถักครบไหมนะคะ แถวแรกแถวที่แปดนะคะ แถวที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะคะ ครบค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาถักแถวที่สิบห้านะคะ ดูจากแพทเทิร์นแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเขาจะเขียนว่าหกทั้งหมดวงเล็บ ห้า เอ็กซ์ จุด A ทั้งหมดวงเล็บนะคะ พอเพื่อนๆเห็นตัว A เพื่อนๆก็จะทราบได้เลยนะคะว่าจะเป็นการถักลดห่วงแล้วนะคะ ในขั้นตอนการถักเราก็จะถักทั้งหมด ห้า เอ็กซ์ ก่อนนะคะ สอง เอ็กซ์ ค่ะ สาม เอ็กซ์ ค่ะ สี่ เอ็กซ์ แล้วก็ ห้า เอ็กซ์ นะคะ แล้วพอเราถักครบ ห้า เอ็กซ์ แล้วเราจึงมาถักตัว A เป็นตัวสุดท้ายนะคะ ได้หนึ่งชุดนะคะ ก็เพื่อนๆก็ถักต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบหกชุดค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการถักแถวที่สิบหกนะคะ แพทเทิร์นเขาบอกว่า หก วงเล็บ สอง เอ็กซ์ จุด A จุด สอง เอ็กซ์ วงเล็บทั้งหมดนะคะ นั่นก็หมายความว่าเราก็จะถัก สอง เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ A แล้วก็ สอง เอ็กซ์ ทั้งหมด หก ครั้งนั่นเองนะคะ เริ่มจากการถัก X ลงในหลักแรกก่อนนะคะ X ตัวที่สองค่ะ จากนั้นเราก็จะถักตัว A นะคะ หนึ่ง A นะคะ หลักถัดไปเราก็จะถักตัว X ค่ะ และก็อีก หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ นับเป็นหนึ่งชุดนะคะ แล้วเราจะถักทั้งหมด หก ชุดเหมือนเดิมค่ะ พอเราถักเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าเราจะมีตัว A ในแต่ละแถวเนี่ยจำนวนหกตัวนะคะ ใน ในทุกๆแถวที่เราถักลดห่วง ก็จะมีตัว A จำนวนหกแถวละหกตัวนะคะ จนกว่าจะครบจำนวนแถวที่เราต้องการค่ะ ต่อไปเราก็จะมาถักแถวที่สิบเจ็ดนะคะ ตามแพทเทิร์นก็จะเขียนว่า หก วงเล็บ สาม เอ็กซ์ จุด A วงเล็บปิดนะคะ ทั้งหมดหกครั้งนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็จะเริ่มจากการถัก X หลักแรกก่อนนะคะ จากนั้นก็จะถัก X ตัวที่สอง X ตัวที่สามนะคะ แล้วปิดท้ายด้วยตัว A ค่ะ เราจะถักแบบนี้หกครั้งนะคะ ต่อไปเราก็จะถักแถวที่สิบแปดนะคะ ตามแพทเทิร์นเขาจะเขียนไว้ว่าหลักแถวที่สิบแปดนะคะ ถักหกวงเล็บ x จุด a จุด x ทั้งหมดหกครั้งนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เราเริ่ม x หลักแรกนะคะ พอหลักที่สองเราก็จะถักตัว a นะคะ และหลักที่สามตัว x ค่ะ จากนั้นก็จะถักทั้งหมดหกครั้งเป็นแถวที่สิบแปดนะคะ ต่อไปแถวที่สิบเก้านะคะ จะถัก หก เอ็กซ์ เอ นะคะ นั่นก็คือการถักตัว x และตัว a หกครั้งนั่นเองนะคะ มาถึงขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะถักมาถึงแถวที่ สิบเก้า ซึ่งเป็นแถวรองสุดท้ายกันแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะแนะนำให้เพื่อนๆยัดใยสังเคราะห์ หรือว่าเศษไหมพรมที่เหลือใช้ที่เราไม่ทิ้งอะนะคะ เก็บไว้มายัดได้นะคะ ต่อไปก็จะมาถักแถวที่ ยี่สิบ แถวสุดท้ายนะคะ แพทเทิร์นก็จะเป็นการถักด้วยตัว A จำนวน หก ตัวนะคะ เคล็ดลับของการถักแถวสุดท้าย ก็คือการแทงตัว A นะคะ จากที่เราจะต้องแทงตรงๆนะคะ ก็ให้เพื่อนๆบิดเข็มเล็กน้อยนะคะ แบบนี้นะคะ พอเราถักตัว A เสร็จให้หมุนโครเชต์หนึ่งรอบนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการถักนะคะ เราจะถักตัว A ทั้งหมด หก ตัวนะคะ พอถัก A เสร็จแล้วก็หมุนตามเข็มที่เราถักไปเรื่อยๆนะคะ พอเราถักครบ หก เอ เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตัวแล้วจะถักจบปิดชิ้นงานด้วยตัว C ทุกครั้งนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราก็จะมาทำการเย็บเก็บปลายไหมในส่วนที่เหลือนะคะ โดยการใช้เข็มเย็บลงไปบนตัวชิ้นงานแบบนี้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถเย็บจำนวนกี่ครั้งก็ได้นะคะ เพื่อความแข็งแรงและก็สวยงามของชิ้นงานค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เพื่อนๆสามารถทำตามกันได้ไหมคะ หากทำได้หรือไม่ได้และหรือติดขัดปัญหาใดๆ สามารถสอบถามเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ